โลกของเราเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ผู้คนอย่างคุณสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาทุกวัน สิ่งที่แปลกไม่เหมือนใคร สิ่งที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงเกมตลอดกาล Youp.com ช่วยคุณแชร์ความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้กับโลก Youp.com จะนำเสนอตัวคุณด้วยวิธีที่ใหม่และน่าตื่นเต้น เรานำผู้ชมหลักล้านไปยังวิดีโอที่ยอดนิยมและกระแสแรงที่สุด ทำให้คุณได้รับโอกาสในการสร้างผู้ชมจากที่ใดก็ได้ในโลก และที่ดีที่สุดทั้งหมดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เปลี่ยนวิธีที่จะแชร์ตัวคุณกับโลก ถึงเวลาแล้วสำหรับการปฏิวัติด้านความคิด